บทที่ 6080 จงหยงโปไม่เคยคิดฝันว่าหลังจากฝึกฝนบำเพ็ญตนมาหลายร้อยปีเขาจะตายอย่างไร้ประโยชน์เช่นนี้ เขาคิดมาโดยตลอดว่าตั้งแต่ฝึกฝนบำเพ็ญตนแล้ว การต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกฝนควรจะเป็นอาวุธวิเศษที่บินได้หรือร่ายคาถาใส่กัน ฉากนี้มักจะใหญ่โตมากจนต้องทำให้โลกแตกและทั้งโลกตกตะลึง ไม่ว่าจะยุคสมัยนี้หรือยุคก่อนพลังฝีมือที่มีก็ไม่ไร้ประโยชน์ อย่างไรก็ตามเย่เฉินก็เป็นผู้ฝึกฝนเช่นกันแต่เขาไม่ให้โอกาสตัวเองได้ต่อสู้ เขาสังหารตัวเองด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว อาจจะเรียกว่ารวดเร็วและไม่สูญเสีย และความแข็งแกร่งสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ทันทีที่เขาตัดสินใจกำจัดจงหยงโป เย่เฉินก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับจงหยงโปในนิวยอร์กได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าการต่อสู้จะดึงดูดความสนใจได้มากเพียงใดและเขายังไม่รู้ว่าเขาจะสามารถฆ่าคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายหรือไม่ หากคู่ต่อสู้เป็นเหมือนฉางเซิงโปจริงๆและต้องการระเบิดวังหนีวันอีกครั้งเขาจะไม่สามารถต้านทานได้ ดังนั้นเย่เฉินจึงตัดสินใจใช้ประโยชน์จากความปรารถนาของจงหยงโปที่จะจับโจเหลียงอวินและออกแบบมีดประหารกิโยตินที่ไม่ธรรมดาให้กับจงหยงโป สิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับมีดกิโยตินนี้คือใบพัดเฮลิคอปเตอร์ ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ที่ทำจากโลหะผสมมันสามารถยกเฮลิคอปเตอร์ได้หลายพันกิโลกรัม และเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนก็สามารถปล่อยแรงม้าได้หลายร้อยหรือหลายพันแรงม้าได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ทั้งสองรวมกันแล้วมันง่ายมากที่จะตัดหัวของจงหยงโปออกไป ตราบใดที่ตัวเองคว้าโอกาสนี้ไว้ก็สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว สำหรับจงหยงโปเขาสูญเสียเพราะการขาดประสบการณ์ เนื่องจากเย่เฉินโจมตีเขาอย่างกระทันหันและทำให้เขาไม่มีเวลาตอบสนอง และความแข็งแกร่งของเขาก็ด้อยกว่าเย่เฉินจริงๆ ดังนั้นเขาจึงไม่มีโอกาสต่อสู้ในระหว่างกระบวนการทั้งหมดด้วยซ้ำ ในขณะนี้หัวของเขากลิ้งไปไกลร่างกายที่ไม่มีหัวของเขายังคงสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ และบาดแผลที่ใหญ่เท่ากับปากชามก็มีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา เย่เฉินไม่ลังเลเลยและโยนร่างของเขาเข้าไปในห้องนักบินของเฮลิคอปเตอร์โดยตรง ปล่อยให้เลือดของเขาฉีดสเปรย์ไปทั่วห้องนักบิน เนื่องจากกระบวนการฆาตกรรมทั้งหมดเร็วเกินไปและเป็นเวลาดึกดื่น จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะมองเห็นฉากที่น่าสยดสยองในตอนนี้ได้ การเสียชีวิตของจงหยงโปนั้นง่ายมาก แม้แต่เสียงกรีดร้องแห่งความหวาดกลัวครั้งสุดท้ายของเขาก็ยังถูกกลบด้วยเสียงอันใหญ่โตของโรเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ดังนั้นจึงไม่มีใครในโรงพยาบาลรู้ว่าเพิ่งเกิดการฆาตกรรมบนดาดฟ้า หลังจากทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นเย่เฉินก็หันหลังกลับโดยไม่รีบร้อน หยิบหัวของจงหยงโปขึ้นมาแล้วโยนมันเข้าไปในห้องนักบิน จากนั้นเขาก็ถอดแมสและเสื้อคลุมสีขาวออก เช็ดเลือดบนใบหน้าด้วยเสื้อคลุมสีขาวส่วนที่สะอาด จากนั้นโยนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเข้าไปในห้องนักบินและล็อกประตูห้องนักบินอย่างแรง โจเหลียงอวินที่เฝ้าดูอยู่ด้านข้าง แม้ว่าท่าทางของเขาจะดูตกใจเล็กน้อย แต่โชคดีที่เย่เฉินเพิ่งบอกแผนการของเขาในลิฟต์ เขารู้ว่าอีกฝ่ายเป็นปรมาจารย์ขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง ดังนั้นเขาจึงคาดหวังให้เย่เฉินฆ่าอีกฝ่ายได้เช่นกัน เพราะเขาเตรียมพร้อมด้านจิตใจเมื่อเขาดูกระบวนการฆาตกรรมทั้งหมดของจงหยงโปด้วยตาของเขาเอง เขายังคงสามารถยืนอยู่อย่างสงบได้ในที่ที่เขาอยู่ หลังจากที่เย่เฉินปิดประตูห้องโดยสาร เขาก็หันไปที่ห้องนักบินและพูดกับเฉินจือมินที่ดูหม่นหมองอยู่ข้างในว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน บทที่ 6081 เฉินจือมินพยักหน้าอย่างหนัก โอเค หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็บินเฮลิคอปเตอร์ขึ้นทันทีและออกจากโรงพยาบาล มุ่งหน้าไปดาดฟ้าบนตึกสูงอีกแห่งที่เฉินจือมินประสานไว้ ต้องขอบคุณการฝึกฝนอย่างรอบคอบขององค์กรนี้ แม้ว่าเฉินจือมินจะไม่รู้จักวิชาบู แต่เขาก็ได้ฝึกฝนทักษะต่างๆมากมายมาตั้งแต่เด็กเขาคุ้นเคยกับการบินเฮลิคอปเตอร์พอๆกับการขับรถมานานแล้ว หลังจากที่เฉินจือมินบินออกไปเย่เฉินพูดกับโจเหลียงอวิน อาโจผมไม่ได้คาดหวังว่าเหตุการณ์หอคอยสมบัติสี่ทิศจะดึงดูดองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง แม้แต่อูเฟยเยี่ยนก็กำลังเดินทางมาแล้ว ตอนนี้หอคอยสมบัติสี่ทิศถูกทำลายร่องรอยไปแล้วแน่นอนว่าเธอต้องมุ่งเป้ามาที่อาโจ ในตอนที่ผมยังฆ่าเธอไม่ได้คุณอาจต้องใช้ชีวิตแบบไม่เปิดเผยตัวตนไปก่อน โจเหลียงอวินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างสงบ ไม่สำคัญหรอกคุณเย่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนหรืออาศัยอยู่อย่างไร สำหรับฉันมันไม่สำคัญ ตราบใดที่ไม่ทิ้งความอับอายในฐานะของผู้ร้ายหนีคดีไว้และแม้ผู้คนจะด่าทอและอยู่แบบไม่เปิดเผยนามก็ไม่สำคัญ ต่อจากนี้ไปฉันจะเชื่อฟังคุณทุกอย่างคุณพูดยังไงก็เอาตามนั้น เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า งั้นผมจะส่งคุณอาไปแคนาดาก่อนแล้วจึงกลับไปจีนผ่านทางแคนาดา คาดว่าหอคอยสมบัติสี่ทิศจะไปถึงเยนชิงภายในอีกไม่กี่ชั่วโมง เมื่อถึงเวลานั้นข่าวการกลับมายังจีนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ให้สาธารณชนทราบถึงตอนนั้นผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะไม่ตามล่าคุณ ตราบใดที่คุณไม่ปรากฏตัวพวกเขาอาจจะไม่มองหาคุณอาอีกเลย เอาล่ะ เห็นได้ชัดว่าโจเหลียงอวินโล่งใจมากหลังจากได้ยินสิ่งนี้ และถอนหายใจ ตราบใดที่หอคอยสมบัติสี่ทิศสามารถกลับไปยังจีนได้ ฉันก็ตายตาหลับแล้วล่ะ เย่เฉินกล่าวว่า ผมจะจัดการให้คุณอาปักหลักในจินหลิงก่อน ผมยังมีเส้นสายบางอย่างในจินหลิงด้วย เมื่อถึงเวลานั้นผมจะตั้งถิ่นฐานให้คุณอาในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด โจเหลียงอวินประสานมือขึ้นแล้วพูดด้วยความเคารพในขณะที่เฮลิคอปเตอร์ร่อนลงดาดฟ้า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คุณชายเย่ ในเวลานี้มีเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งบินมาจากระยะไกล เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นพาหนะของสตีฟ รอธไชลด์ก่อนหน้านี้เย่เฉินขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เพื่อส่งเฉินเจ้าจง และหอคอยสมบัติสี่ทิศไปยังแคนาดา และในครั้งนี้เย่เฉินจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้และบินไปแคนาดาอีกครั้งพร้อมกับโจเหลียงอวิน สตีฟ รอธไชลด์กำลังนั่งอยู่ในห้องโดยสารในขณะนี้ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนดาดฟ้าอย่างราบรื่น เขาก็เปิดประตูอย่างรวดเร็วกระโดดออกจากห้องโดยสารมาหาเย่เฉินด้วยท่าทางที่กระตือรือร้น และพูดด้วยความเคารพ พร้อมแล้วครับคุณเย่ เย่เฉินพยักหน้าเหยียดฝ่ามือออกหันหน้าไปทางโจเหลียงอวินและพูดว่า คุณควรจะรู้จักคุณโจคุณไม่อยากให้ผมแนะนำเขาสักนิดหรอกเหรอ สตีฟหัวเราะอย่างเชื่องช้าและพูดอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าเรารู้จักกันแน่นอนเรารู้จักกันแล้ว หลังจากนั้นเขาก็พูดกับโจเหลียงอวินอย่างรวดเร็วและสุภาพ คุณโจได้โปรดเชิญครับ โจเหลียงอวินพยักหน้าเล็กน้อยและขอบคุณพวกเขาทั้งสามขึ้นเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็วโดยไม่ชักช้าอีกต่อไป เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปอย่างรวดเร็วและบินไปยังแคนาดาโดยตรง ในห้องโดยสารเย่เฉินถามสตีฟว่าชายชราของคุณมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการเดินทางไปแคนาดาในครั้งนี้หรือไม่ สตีฟรีบพูดว่าแน่นอนว่าไม่มีการคัดค้านครับ อีกอย่างเมื่อวานนี้เขายังได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำส่วนตัวกับราชินีเฮเลนาและอีกฝ่ายยังแสดงความตั้งใจที่จะร่วมมือกับตระกูลรอธไชลด์พ่อของฉันจึงส่งฉันไปแคนาดาเพื่อพบปะและสนทนากับราชินีเฮเลนาด้วย เย่เฉินขอให้เฉินจือมินจัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อบินไปจีน โดยหลักการแล้วเย่เฉินเพียงแค่สับขาหลอกผู้อื่นและเป็นกลลวงเพื่อสร้างความสับสนให้กับอูเฟยเยี่ยน อย่างไรก็ตามเส้นทางทางออกประเทศที่เขาวางแผนไว้สำหรับโจเหลียงอวินนั้นจริงๆแล้วนั่นคือต้องติดตามสตีฟเพื่อไปพบกับเฮเลนาก่อน แล้วจึงให้โจเหลียงอวินติดตามเฮเลนานั่งเครื่องบินส่วนตัวไปยังยุโรปเหนืออีกที